แบบฝึกหัด 3.3 นะคะ จงหาจำนวนวิธีเลือกตัวแทนนักเรียน 5 คนนะคะ จากนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมี 8 คนนะคะ ข้อนี้จะเป็นการเลือกนะคะ เพราะนั้นเราก็จะใช้การจัดหมู่นะคะ เราก็จะได้ จำนวน วิธี ในการเลือก นักเรียน 5 คนนะคะ จากนักเรียน กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมี 8 คนนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด เท่ากับ 4 8 5 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 8 แฟกส่วนด้วย 8 ลบ 5 แฟก 5 แฟกนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 8 แฟกส่วนด้วย 3 แฟกคูณกับ 5 แฟกนะคะ ข้างบนก็จะเป็น 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 แฟกนะคะ ส่วนด้วย 3 แฟกก็คือ 3 คูณ 2 คูณ 1 นะคะ คูณกับ 5 แฟกนะคะ เราก็จะได้ 5 แฟกตัด 5 แฟกนะคะ 3 คูณ 2 เป็น 6 นะคะ เพราะนั้นก็จะเหลือ 8 7 56 วิธีนะคะ